การนะคะสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี นั่นเองค่ะเชิญได้เลยค่ะตรงกลางเลยนะคะรางวัลแรกค่ะขอแจกเป็นกระติกน้ำสิงห์ก่อนหนึ่งรางวัลค่ะจับทีละรางวัลนะคะ เอาละค่ะหนึ่งรางวัลนะคะรางวัลแรก โอเคนะคะเรียงกันเลยนะคะรางวัลแรกค่ะนะคะเป็นกระติกน้ำสิงห์ค่ะถ้าสมมุติว่าเอ่ยชื่อท่านใดเป็นผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วมารับไม่ทันติดต่อรับกับทางสโมสรนะคะขอแสดงความดีกับคุณสการค่ะ สการทองสีงามตาค่ะนะคะคุณสการทองสีงามตาได้รับเป็นกระติกน้ำสิงค่ะ โอเค ท่านที่สองนะคะจะได้รับเป็นกระเป๋าสิงเชลซีนั่นเองนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณภัทรพลค่ะคุณภัทรพลนั่นเองนะคะสายชูอ่ะนะคะก็ติดต่อขอรับกับทางสโมสรได้เลยถ้าอยู่ก็ลงมานะคะถ้าลงมาทันเนาะนะคะแล้วก็ ท่านที่สามเดี๋ยวจับใหม่นะคะ ท่านที่สามเดี๋ยวจับใหม่ค่ะท่านค่ะ ภัทรพลค่ะเชิญค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ท่านที่สามค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณสุพิทักษ์ค่ะสุพิทักษ์ปัตเตค่ะคุณสุพิทักษ์ปัตเตอยู่ไหมเอ่ยนะคะถ้าลงมาทันก็มารับเสื้อได้เลยค่ะเอาละค่ะเชิญค่ะอันนี้ได้รับเป็น กระติกน้ำโอเคนะคะยืนตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ตรงกลางท่านคะขยับมานิดนึงโอเค โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะท่านเชิดศักดิ์ด้วยค่ะเนี่ยขอบพระคุณค่ะเนี่ยที่ให้เกียรติมามอบรางวัลในช่วงนี้แล้วขอฝากนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของสิงห์คอร์ปอเรชั่นของเราไว้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะน้ำสิงห์นะคะผลิตภัณฑ์ลีโอนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะผลิตภัณฑ์อื่นๆมากมายเลยในเครือของสิงห์คอร์ปอเรชั่นเอาเป็นว่าในช่วงนี้วันนี้นะคะเราก็ร่วมสนุกกันนะคะเยอะแยะมากมายแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านค่ะแล้วก็นะคะสามารถเจอเจอกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าโอกาสนี้สิงห์คอร์ปอเรชั่นและลีโอขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ